อ่ะ นี่ครับ พามาเดินชมตรงที่วัดปลายแหลมสุวรรณารามโอ้นี่ครับ มาเดินดูพระอุโบสถมายืนเดินดูพระอุโบสถในความ โอ้นี่สวยเยี่ยมเลยเนี่ยมาเที่ยวชมนะเที่ยว kohsamui ครับ บรรยากาศ มีพระอุโบสถมีพระประธานเลยนะ เดี๋ยว ลองเดินไปชมเราเข้าตรงนี้ ค่อยเข้าเดินเราไปเดินดูนะนี่เขาไม่ได้เปิดบ่อยนะครับเพราะส่วนมากจะมาก็จะไปที่ตรงนู้น ไปที่เจ้าแม่กวนอิมไปทางให้อาหารปลาตรงนี้นี่วันนี้โชคดีนะเขาเปิดพระอุโบสถมันก็วิ่งวิ่งอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องวิ่ง เงียบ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 นี่ครับ น้องเปาไม่รู้เรื่องน้องเปาไม่รู้เรื่อง นี่ไปดูพระอุโบสถมาถอดรองเท้า ถอดรองเท้านี่ เดี๋ยวเดินไปชมดูพระอุโบสถ เอาวะไป ดูพระอุโบสถข้างใน นี่ขึ้นมาทางทิศตะวันออก นี่ นะมาทางทิศพระอุโบสถนู่น พระอุโบสถเห็นไหม โอ้สวยๆเลย เป็นพระประธานสวยมากเลย
เข้าไปได้
โอ้เข้าไม่ได้
ไปเล่นแมว
ระวังอย่าเหยียบธรณีนะ
คือไหน
มันข้ามไป นี่ครับนี่พระอุโบสถ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ จับได้จับได้ จับได้นี่ พระอุโบสถนี่ มีพุทธประวัติมีอะไรเยอะแยะโอ้สวยมากนี่นานๆเข้าเปิดให้เข้ามาทีนะ ไม่ได้เปิดบ่อยนะครับโอ้โหสวยมาก บรรยากาศ ดู โอ้สุดยอดผู้สร้าง ครับนี่ครับ บรรยากาศ นี่บรรยากาศมีนักท่องเที่ยวมาชมด้วย โอ้โห นี่กราบพระอุโบสถกราบพระอุโบสถถ่ายรูป สามครั้งนะจากพระอุโบสถสามครั้งเอาดิ กราบพระอุโบสถนี่เจ้าเหมียวควรเนี่ยนี่เอานี่ อ่ะถ่ายฟูเลยถ่ายฟู ถ่ายฟู ถ่ายฟูเลยนี่ นะกราบพระอุโบสถสามครั้งนะโอ้ จะให้ดี นี่ครับ เนี่ย บรรยากาศ โอ้โหเยี่ยมมากสวยมาก สวยมาก สวยมากสวยมากนะสุดยอดเลยนะโอเคนะไปดูเที่ยวชมข้างนอก เดินชมข้างนอก
อันนี้อย่าเหยียบ
เออพอเหยียบนี่ มีภาพนูนสูงด้วยมาชมมันดูทั้งบานประตูทั้งบานหน้าต่างบานหน้าต่างก็มีนะภาพอุโบสถมีภาพแกะสลักนะ บานประตูครับสวยๆโอ้นี่ครับ
โอ้ดูข้างบนนี่สวยมากโอ้ยดู
นะ นะโอ้
โอ้ยดูข้างบน
นี่นะข้างบนก็มีอีก โอ้สวยๆเลยนะโอเคนะ ไปชมข้างนอกนะ โอ้โหบรรยากาศดีมาก เดี๋ยว โอ้บรรยากาศดีมากเลยสุดยอดโน่นสภาพมานี่เจ้าแม่กวนอิมไปให้อาหารปลาวันนี้เขาเปิดประตูให้เข้าพอดีนะไปชมหน้าวัดดูทางโน้นก็มีนะ นะ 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 มีที่เที่ยวเยอะครับอยู่เฉวงครับนะ นี่ครับ วัดพระใหญ่ครับอยู่ตรงเลยวัดพระใหญ่มาหน่อยปลายแหลมครับวัดปลายแหลมครับ บรรยากาศ แจ๋วมาก สุดยอดนี่เนี่ยบานหน้าต่างสวยๆ นะเป็นภาพแกะสลักนูนสูงครับ นี่สวยๆเลยโอ้โห บรรยากาศนี่เจ้านก เจ้านกเจ้านกเจ้านกพิราบเจ้านกพิราบ นี่ครับนี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณอยู่ข้างหน้าไปชมดูเลยไปชมดูนี่นี่นี่ ทางเข้าหน้าพระอุโบสถตรงนี้เมื่อกี้เราเข้าทางข้างหลังนะ เข้าทางข้างหน้า
พวกเราลองเข้าไปข้างหน้า
เออนี่ บรรยากาศนี่นี่ไปชมนักท่องเที่ยวมาเยอะครับ นะสวยมากโอ้โหสุดยอด โน่นนั่นมีอีกหลังอ่ะด้านโน่นมีอีกหลังนะ นี่นี่นี่ นี่นี่ อันนี้มีกันนี่นี่ นี่มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ข้างหน้าโอ้นี่สวยมากสุดยอดเลยนี่นี่เห็นไหมอยู่หน้าวัดตรงนี้ นะหน้าพระอุโบสถตรงนี้นี่ที่ไปกราบมาเมื่อกี้กราบพระประธานเมื่อกี้โอ้ นี่ครับบรรยากาศ โอ้สวยมากสุดยอดเดี๋ยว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 ชมบรรยากาศ ไอ้เต็มจอเลย นี่บรรยากาศมาชมกันดูนะสวยมากนะ สุดยอดเลยนะ นี่เราบรรยากาศ มีรูปปั้นรูปอะไรนะ นะ เสมาธรรมจักรนะนี่ครับ โอ้นี่บรรยากาศเนี่ย นี่บรรยากาศสวยๆนี่เห็นไหม สุดยอดเนี่ยอ๋อโอเคนะเยี่ยมนะมาเที่ยวชมนะเที่ยว kohsamui ครับโอ้มาพักผ่อนครับนะ นะมาชมพระอุโบสถที่วัดปลายแหลมสุวรรณารามโอ้โหสวยๆเยี่ยมนะสุดยอดนะ โอเค นะเอาแค่นี้ครับนะเดี๋ยวพามาเที่ยวกันหน่อยโอ้มันมากสนุกครับนะได้บุญแล้วครับนะโอเคครับนะ